พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นดีไหมคะเย็นไหมดีไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็นเหรอจีรินจีรินเย็นไหมน้ำเย็นไหมคะไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็นหรอคะแม่เขาบอกรัว อะไบาตาขาวน,นี่ะความบราลาอีมอรอนมีคันคมอ,อ,อ,กกอ่ะเอาเรียกอะชอบตะแฮนน่าหนาวสุดล้างมือเออ <c oughs> อย่าลงไปลึกมากไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะจ๊ะเดี๋ยวนั่งรถกลับบ้านไม่ได้นะจ๊ะอย่าลงไปลึกเดินอยู่ตรงนี้ก็พออย่าลงไปลึกนะพี่ มาทำความสะอรดแล้นะออกสบปะปลคนละล้างมือก็ได้ด้วยโอ้โหน้ำมหัศจรรย์โอ้โหน้ำมหัศจรรย์ล้างมือก็ได้ด้วยสุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลยอากาศดีมากค่ะทะเลสาบแม่น้ำใหญ่ไกลบ้านโอ้ทรายเต็มเลยดีไหมไม่เย็นไม่เย็นเลยหรอลูกไม่แม่ใส่กางเกงขายาว แม่ใส่ชุดทำงานแม่ลงไม่ได้พรุ่งนี้เรามากันเยตบรอวัดตันปะป๊าคันขะาตานาหนาสุด เต้นสิงมาบอยสิเต้นตรงนั้นแหละเอาเต้นอยู่หันละนี่คือส่วนกรายกระโปงเอาล่องมีตรงน้ำเหรอใช่ก็ไม่ต้องลงไปเลยเอาเต้นให้ดูหน่อยสิมาบอยหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนงานเพลงเลยนะ้ามาอันนี้สองสอง วู้วูดุกตีสุดยอดค่ะนี่อากาศดีมากคนก็มาเล่นขณนะน,นี้เวลาสามทุ่มแล้วนะทุกคนคนก็ยังเต็มอยู่